อย่าให้หล่นพื้นสิลูกสกปรกเดินไปเลยเอาไปให้ยายค่ะ เก่งนะลูก เก่งเก่งไปเลย
หลังจากที่เรากินข้าวเช้าเสร็จ เก็บเต็นท์ เอาของไปคืนที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว แล้วเราก็
สามใบได้ไหม
เปลี่ยนรองเท้าสำหรับเดินป่า
ไม่ได้ไม่จะไปเอาอีก
ถือไม้เท้ากันสักหน่อย
หนูว่าหนูจะถืออย่างอื่น
ไปเลยค่ะ ไปเดินป่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ป่าที่ผาชูธง นี่ก็เป็นบริเวณลานจอดรถ ที่นี่ก็มีต้นนางพญาเสือโคร่งนะ แต่ว่ามันก็เริ่มเริ่มโรยแล้ว
แต่ก็ไม่ได้บวกเพิ่ม
อ่ารวมๆมาเรื่อยๆครับ แล้วก็กลับมาที่ลานจอดรถประมาณสามกิโล
อ๋อ ครับ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ
ครับผม
ที่นี่ก็จะมี ไฮไลท์ก็คือลานหินตึงเนาะ
ครับ
กับผาชูธง
ครับ
เป็นหน้าผาสวยมากนะครับ
ครับ
อ่าเช้าเช้าอากาศจะดี
อ๋อ
แล้วก็ นอกจากเรื่องธรรมชาติแล้วยังมีเรื่องอ่าสมัยอ่าพรรคคอมมิวนิสต์
ครับ
มีการสู้รบกันเนาะ
ครับครับ
เพราะเพราะผมก็จะเป็นชนเผ่าม้งที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน
ครับผม
ได้ร่วมรบกับพรรคคอมมิวนิสต์ต่อต้านรัฐบาลเนาะ
อ๋อ
สมัยจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมนะครับ
อ่า
ดังนั้นอ่า อุทยานให้มาเป็นไกด์
ครับ
จะได้นำทางแล้วก็แนะนำสถานที่เราเราก็จะได้รู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็เรื่องธรรมชาติด้วย
อ๋อ ครับ
ไกด์ก็ไม่มีเงินเดือนค่าน้ำใจก็แล้วแต่จะให้เนาะ
ครับ
จะได้สะดวกขึ้นครับ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติประมาณ สาม กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง วันนี้เรามีพี่ไกด์
อ่า ไกด์ชื่อชายเนาะ
ชื่อ
เรียก
ลุงชาย
ชายได้นะครับ
มาเป็นไกด์ให้เราในวันนี้ ก็จะมีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นให้เรา ให้เรา ถ้าเราสนใจแล้วก็บอกเขา ตรงนี้มี ต้นนางพญาเสือโคร่งตัวเมียแล้วก็ตัวผู้คู่กันอยู่ข้างๆกัน ตัวผู้ ลุงชายบอกชื่อปราบเสือโคร่ง ตัวเมียก็นางพญาเสือโคร่ง นางพญาเสือโคร่งก็จะมี ดอกสีชมพู ปราบเสือโคร่งก็จะมีเหมือนเป็นหงอนแบบ สีสีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ อันนี้ดอกสีเหลืองกระดุมทองถ่ายไม่ค่อยทัน อันนี้คือดอกเทียนน้ำ มีส่วนหนึ่งของลำต้นนะที่กินได้ แต่ก็ ไม่ได้ยินแล้ว ไกด์เดินไปแล้ว รีบเดินตามก่อน ไกด์บอกตรงนี้ก็น้ำแห้งนะ ถ้าหน้าฝนก็จะมีน้ำ นี่แล้วก็ตอนตอนคืนเนี่ยก็จะมีหมูป่ามาคุยไส้เดือนกินนะ ตรงกองดำๆมันคือหมูป่ามาคุย ไส้เดือนกินไปแล้ว โอ้โห ถ้า ลุงชายไม่บอกเราก็จะไม่รู้เลยว่ามันอะไร
คน คนเขาไม่สนใจมาดูแลไง ก็อยู่ในป่า
<laughs> จากวัวชาวบ้านกลายเป็นวัวป่าอึไปทั่วเลย เมื่อวานที่ปูลมโลก็มีอึ วัวป่า เดินมานิดนึงแหละ
ครับ บ้านอยู่ที่ไหนกันครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
ฮะ นนทบุรีอ๋อ
หนูตอบลูกสิลูก
ใกล้ๆอ่าท่าน้ำนนท์เปล่า
ตรงนี้เคยเป็นทะเลมาก่อน น่าเหลือเชื่อไหม นี่พันๆเมตรเลย
แดดมาแล้ว
มันก็เกิดการโก่งตัว เกิดแผ่นดินเคลื่อนนะนะ ก็เลยกลายเป็นภูเขา หลายล้านปีมาละ
ทหารได้พาอ่าคนที่เป็นสมัครทหารเนาะมาซ้อมยิงปืนที่นี่ครับ
ซ้อมยิงปืน
สมัยก่อนถ้าใครมีลูกชายคนเดียวเขาเขาจะไม่ไม่ให้เป็นทหารเนาะ เขาจะให้ดูแลพ่อแม่ แต่ถ้ามีลูกชายสองคนขึ้นไปอ่ะ
โอ้ดี
ใครอยากเป็นทหารก็มา ซ้อมยิงปืนได้เลยนะครับ
อื ม แล้วอยู่ที่นี่กันนานไหมคะ พวกที่เป็นอะไรเนี่ยคอมมิวนิสต์เหรอคะหรือว่าไง
อ่า อ่าใช่ครับอ่า ที่ว่าอ่าสหายเนาะ
อยู่ตรงนี้นานไหมคะ
โอ้ จริงๆพวกผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดนะ แต่ว่าอ่า
อ๋อ
ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีอ่าแกนนำของอ่าพรรคอ่าคอมมิวนิสต์ไทยเนาะเขามาปลุกระดม โฆษณาชวนเชื่อทำให้เราเจ้าเข้าร่วมกับเขาเนาะนะครับ
ไหนยายแมงมุม
ใยแมงมุม
น้ำคนโดนแดดแล้วไงก็ยังมีสตะเข็บให้เห็นอยู่เยอะแยะเลย
แล้วพระอยู่นั่นน่ะ
น้ำค้างอะมัน
แม่ดูแม่ดูไม้เท้า
ฮะ โอ้สวยเลยจากไม้เท้าซากุระ
ถ่ายรูปเลยนะครับถ่ายรูปเลย
ตัวอะไรเนี่ยซากุระเหรอ สวยเลย วันนี้มีไกด์ด้วย เด็กๆก็จะเรียบร้อยหน่อย
ก็มันออกข่าวอ่ะออกข่าวก็เลยมาตามข่าว
เรียบร้อยผิดหูผิดตาเลย เหมือนมีคุณครูตามมาด้วย
ค่ะ
บริเวณนี้ก็เป็นลานนะ ถ้าหน้าฝนก็จะ มีน้ำไหล เดินก็จะเฉอะแฉะก็จะลื่นหน่อย เพราะเป็นหินทรายก็จะลื่น
ไม่ว่า
ก็จะมีประวัติศาสตร์ที่แปะไว้ว่าธรรมชาติตรงนี้เกิดยังไง อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ารุ่นเรานี่สบาย ตรงนี้เขาเรียกว่าลานประชุมเนาะ สมัยก่อนอ่าทหารเขาจะมานั่งประชุมที่นี่ครับพี่ ก็มีจตุรงค์ฉายแสง
ตรงนี้เคยเป็นทะเลเก่ามาก่อน
อยู่ครับภูเขาเนาะ
ใต้น้ำ
เขามาที่นี่
สีดำคือตะไคร่เวลาฝนตก
เป็น เดินโอ้หลายหลายหลายร้อยคนนะพี่
ลื่น ต้องระวัง
อ๋อที่ว่าที่เขาบอกว่าเข้าป่าเข้าป่าคนเดือน
นี่คือลานประชุม
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> นั่นแหละครับที่อ่าเขาเอาไปสร้างเป็นหนังใช่ไหม
ตุลาก็คือมาที่นี่ใช่ไหมครับ
อ่า สิบสี่ตุลาไหมที่คนหนีเข้าป่ากันอ่ะเออที่เราเคยดูเขาสร้างหนังดังๆนะครับ
เหรอ โอเค
เขาเคยอยู่มาที่นี่
โอ้โห
หลายๆที่นะไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะ
ที่นี่แข็งแกร่งที่สุดนะ
แต่ที่นี่เป็นหลัก
อ่าที่นี่คือน่าจะดังสุดละ
ดังสุด
แล้วก็ไปแถวน่านก็มี
เกิดไม่ทัน เกิดไม่ทัน
น่าน อ่า นครพนมสกลนครเยอะแยะเลยครับ
เดี๋ยวเราไปเดินดูซัมแครกกัน
แต่ว่าหลักๆคือน่าจะเป็นที่นี่
ชั้นหินเป็นชั้นๆเดี๋ยวค่อยไปผาชูธงกัน
เพราะว่าที่เนี่ยเป็นฐาน แค่พิสูจน์ว่า ลักษณะภูเขา
นี่คือมอส หน้าฝนจะสีเขียว หน้าอื่นจะสีเหลืองๆเนี้ย นะ พอหน้าฝนตกก็จะ เขียวชอุ่มเหมือนเดิม ส่วนนี้ต้นนาคราชนะ ลำต้นเนี่ย ก้านๆมันเหมือนลายพญานาค ก็เลยชื่อนาคราช พอมันโดนฝนโดนน้ำก็จะเขียวเหมือนเดิมเหมือนกัน ไม่ตายนะพวกเนี้ย มารอวันที่ฝนตกอยู่
อุทยานมันไม่มี
ไม่มีพี่ไม่มีครับ อืมสมัยก่อนเนี่ยเป็นป่ายังไม่เคยมีใครมาอยู่เลยมีแต่คนม้งแหละเข้ามาอยู่
ซัมแครก
แล้วก็จะมีแกนนำที่มาจากกรุงเทพเข้ามาปลูกระดมไง
ถ้าอยู่ทางที่ถ้ำนาคาก็จะกลายเป็น
แล้ว ก็โดน แกน
ลำตัวของ พญานาค ลำตัวของงู อ๋อ ดูสิ ทำไมมันเกิดขึ้นมา ซันแครก อ๋อ ไม่ใช่ซัมแครก ซันแครกเกิดจากการแตกผิวหน้าของหิน อุณหภูมิมันต่างกันทั้งกลางวันกลางคืน มันต่างกันรวดเร็วเนาะ ทำให้เกิดเป็นอย่างนี้ อืม สมัยก่อนคนคนคงมานั่งกันเต็มเลยนะ ลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาเรียกกันว่าสหาย นะ บนนี้บนอุทยานแห่งชาติเนี่ยแต่ก่อนไม่ใช่อุทยานแห่งชาตินะจะเป็น เขาธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็มีพวกพกคเนี่ย มาผกค มายึดพื้นที่ใช่ไหม แล้วทีนี้พอผกคเขา มอบตัว ก็เหมือนกับ อยากจะ มาเป็นประชาธิปไตยแล้ว นะเขาก็ไปมอบตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะ แล้วก็คือรัฐบาลก็บอกว่าเฮ้ยเราถ้าคุณมอบตัวเนี่ยเราก็จะไม่ทำอะไรนะให้ประกอบอาชีพด้วยนะก็พวกมงเราเผ่ามงก็ลงไป ประกอบอาชีพด้านล่างเขาเพราะว่าบนเขานี้ไม่มี มันเป็นหินน่ะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นมันก็ต้องลงไปประกอบอาชีพข้างล่าง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทหารก็มาเคลียร์พื้นที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านั่นเอง ตรงนั้นเห็นอะไรไหมเส้นๆ มันคือสายสิญจน์นั่นเอง มีคนมาผูกไว้ สาม กิโลเมตรเลย นะ ก็เพราะว่า คนนั้นน่ะเขามาเที่ยวใช่ไหม แล้วเขาไปแถวบริเวณสุสาน แล้วก็เจอทหารนั่งดูดบุหรี่อยู่สามคน เป็นทหารเก่าอ่ะ นะ แล้วทีนี้พอเขากลับบ้านก็เหมือนกับว่ามีวิญญาณมาตาม ตามไปถึงบ้าน นะ จนเขารู้สึกไม่สบายใจ เฮ้ย เอาไงก็มาเอา นิมนต์พระมาสวดนะ ก็ล่อเอาสายสิญจน์น่ะวนรอบ รอบเขาเลย สามกิโลเมตรนะ แล้วก็มีเครื่องเส้น มีเครื่องบวงสรวงเส้นไหว้อะไรเงี้ยก็เยอะอยู่ นะ จากที่ลุงชายเล่าให้ฟัง โอ้โห บรรยากาศแบบว่า เราต้องมาหลายๆคนนะ มาคนเดียวเดี๋ยวน่ากลัว ที่นี่ไฮไลท์อีกที่หนึ่งก็คือลานหินปุ่มนะ ก็คือตะปุ่มตะป่ำเป็นปูดขึ้นมา ระหว่างทางเดินนี้ก็เป็นซันแครกเยอะเลย นะ ก็เป็น เป็นหินมันแตกอ่ะ เป็นเหมือนกับเป็นแตกเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ตลอดเยอะอ่ะนะ ถ้านานๆไปก็อาจจะแบบกลายเป็นหินปุ่มก็ได้ แต่ว่ามันเกิดแผ่นดินมันซ้อนตัวขึ้นมาเกิด ภัยธรรมชาติขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเห็นเป็นภาพอย่างทุกวันนี้ นี่คือ ผาหลอกลวง นะ ลุงชายบอกให้ไปยืนบนนั้นน่ะ แล้วก็ถ่าย ก็เหมือนว่า เหมือนกับว่ายืนอยู่บนหน้าผา
หนูปีนแล้ว
โอ้ ดีเลย อยากไปที่ภูบักใดนะ แต่ไม่มีโอกาสได้ไปสักที ก็ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะปีนกัน เย้ มาที่เดียวนี่ได้ครบเลย นี่ไง โห ต้องใช้กำลังมหาศาล ตรงผาหลอกลวงนี่ก็ใครๆก็ถ่ายรูปได้นะ เด็กๆผู้ใหญ่คนแก่นะ ไม่หล่น หล่นกันนิดเดียวอะ แต่ว่าถ้าหน้าผาจริงๆก็ไม่แนะนำเลยอะ ขนาดผู้ใหญ่ไปไม่กลัวความสูงนะ แต่พอได้นั่งจริงๆก็โอ้โห เสียวเหมือนกัน ตรงนี้แหละ จากอยากทำท่าอะไรก็เต็มที่ค่ะ แล้วลุงชายก็พาเราไปที่จุดอื่นกัน นี่ลูกๆก็ยังสนุกอยู่ยังปีนอยู่นะ
ไหนพี่ยืนพี่ยืนเข้าไปเลยลูกยืนเข้าไปบนยอดเดินเข้าไป
เพราะเห็นผาชูธงแล้ว เห็นธงชาติไทยก็อยากจะมองให้ชัดๆก็เริ่มปีน
ยืนตรงนี้ดีกว่าตรงนี้อันตรายลูก
หินดูว่ามุมไหนเห็นชัด
มาเร็วมาเร็ว
นะ พอเห็นแล้วก็สบายใจเดินต่อได้ไม่งั้นก็โอ้โหง่วนอยู่กับการหามุมอยู่เนี่ยแหละ
ไม่เห็นแล้วลูก โอเคไปมาลงมาลูก
นี่คือทางเดิน
อ่ามาลงมา
จากซันแครกไปผาชูธงนะ
เดินตามยายสิลูก
ซึ่งปกติแล้วต้องเดินผ่านลานหินปุ่มก่อนแล้วถึงจะไปที่ผาชูธง นะ ลุงชายก็พาเรามาทางนี้เพราะว่าตอนแรกทางไปลานหินปุ่มคนเยอะ เขาก็เลยมา พามาทางนี้ก่อน
ร่องรอยแล้วเครื่องบินทิ้งระเบิด
นี่ก็ลุงชายบอกว่า เครื่องบินได้ทิ้งระเบิดลงมา โอ้หินแตกเลย เนี่ยที่เห็นชัดๆ
แตก
ตรงนี้ก็ ให้ถ่ายรูปแบบเหมือนกับผาหลอกลวงแต่นี่เป็นแบบผาค้ำยันนะ ก็เอามือไป ได้ แต่ก่อนเนี่ยเขาก็มีคนเอาไม้มาค้ำยันเอาหินมาวางอะไรพวกเนี้ย ก็ ทางอุทยานบอกไม่ได้นะห้ามห้ามเอาไม้มา ค้ำยันเพราะว่า ไม่รู้สิเพราะอะไรอาจจะทำลายธรรมชาติ
หนูนั่งหนูนั่งตามที่ลุงบอก
ก็ ถ่ายรูป ทำก็ได้ให้แบบเหมือนกับเราแบกก้อนหินอยู่ แล้วก้อนหินก็เป็นอย่างนี้ตลอดทาง
นอนไปนอนไปเลยลูก นอนเลย
ก็สวยดี
เออ
ลุงชายบอกอ้าวถ่ายรูปแบบแนวนอนก็ได้นะแบบนอนลงไปโอ้โหลูกก็บ้าจี้นะคะ
ไปเดิน อ่าลุกขึ้นมาลูกเสร็จแล้วไปตามลุงไป
ลุงบอกให้ทำอะไรทำโอ้โหเก่งมากเลยปกติจะไม่ทำนะขี้อาย เริ่มชินละเริ่มชินกับลุงชายแล้ว
อ่า
ดอกสาบเสือ
อืมตอนนี้ใบดอกแก่หมดละ
อืม
จริงๆถ้าตอนสดๆนี่ดอกดอกสวยมากนะ อ่ะมาทางนี้มาทางนี้ครับ
อ่ะ ทางนี้พี่คนละทางนะลูกบ๊ายบาย
มาทางนี้
ปีนกัน
ดอกสาบเสือ
ระวังล้มนะระวังล้มนะครับ
ค่อยๆลง
โอ้โหนี่ก็วัชพืช นี่ใช้สมานแผลได้นะ ไปผาชูธงแล้ว
เอาฟังด้วยลูกฟังด้วยลุงบอกระวัง หน้าผาตกไปไม่เจอกันอีก โรงเรียน โรงเรียนอะไร หน้าผาชูธงเนาะ
ถึงแล้ว ตอนแรกเราดูคลิปของคนอื่นก็คือ มันกว่าจะถึงผาชูธงก็ต้องผ่านลานหินปุ่มผ่านอะไรก่อนแต่เราวกมาอีกทางหนึ่งก็เลยถึงไวขึ้นก็เลยงงนี่ทำไมถึงไวจัง ลุงชายก็บอกนี่หน้าผาแล้วเด็กๆต้องระวังหล่นนะครับ
ของพรรคคอมมิวนิสต์จะเป็นธงสีแดง
ก็เตรียมตัวจับมือลูกๆได้เลยระวังหล่น มันเป็นหน้าผาแล้วล่ะตอนนี้อันตรายมาก แล้วก็เดินตามทางไปค่อยๆเดินนะคะ เริ่มเห็นป้ายแล้ว ป้ายผู้พิชิต
ภูกระดึง
ผาชูธง
ผาชูธง
ที่ความสูง หนึ่งพันสามร้อย เมตร อากาศ ร้อนแล้วนะ แดดออกแล้วก็ร้อนละ ก็ไม่ร้อนมาก ก็สบายๆนะ ก็เตรียมตัวขึ้นไปจับธงกันดีกว่า
นี่เป็นวิดีโอนะ
ผาชูธงก็คือตอนที่
นี่วิดีโอนะ
พวกสหายรบชนะเนี่ยนะเขาก็มาชูธงตรงนี้ธงของพวกพรรคคอมมิวนิสต์ นะ แต่พอปีสองหกที่เขามอบตัวกันหมดแล้วอะทหารก็มาเคลียร์พื้นที่ใช่ไหมก็เปลี่ยนธงจากธงของลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นธงประเทศไทย สวยมาก แล้วก็น่าหวาดเสียวมากเลย
นั่งหันหลังก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
หันไปด้านซ้ายอะโอเคหน่อย ไม่สูง แต่ด้านขวานี่มองไปนานๆนี่ก็เสียวนะ เสียวร่วง เริ่มรู้สึกวิงเวียนขึ้นมาซะงั้น ที่นี่เป็นป่าแบบว่าป่าเบญจพรรณกับป่าเต็งรังนะ ก็ดูชุ่มชื่นดีตรงเนี้ย ดูเขียวชอุ่ม นะ ก็เขาบอกว่า ในเพจอุทยานก็บอกว่าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยเป็นเพียงไม่กี่แห่งนะที่รวบรวมเอาประวัติศาสตร์ของการสู้รบ นะการสูญเสียเลือดเนื้อของคนไทยด้วยกันเองเนี่ยซึ่งประเมินค่าไม่ได้นะแล้วก็มีทั้ง ประวัติศาสตร์แล้วก็มีทั้งความสวยงามอยู่ที่เดียวกัน รวมเวลาประวัติศาสตร์ที่เขาว่ากันเนี่ยประมาณสิบเก้าปีนะก็คือพวกเอ่อคอมมิวนิสต์ก็เข้ามายึดพื้นที่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหก จนถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานอยู่บริเวณนี้ มีลิงด้วยนะคะ มัคคุเทศก์ท้องถิ่นบอกมาให้ทำท่าด้วย ท่าลิงเห็นไหมเหมือนหน้าลิง บางคนก็บอกว่าเหมือนกดไลค์
เหมือนเหมือนเหมือน
นะ ก็ ลองมามองกันดูได้ นี่คือต้นคอนะ น่ะเขาเรียกเขาค้อ มีต้นค้อเยอะนั่นเองแต่เขาก็เอาออกไปหมดแล้วเอาออกไปเป็นส่วนใหญ่แล้ว ใบค้อก็เอาไปทำขนมได้ ห่อขนม
เขาคอ
ระหว่างทางลุงชายก็บอกต้นนี้คืออะไรต้นนั้นคืออะไร
ใบอะไรเด็ดให้
จำไม่ได้ค่ะ อยากจะจำได้เหมือนกันเพื่อหลงป่าแล้วจะได้หยิบมากินมั่ง
ไปฟัง
มาค่ะ นี่คือใบอะไรคะ อ้าวทำไมไม่บอกอะไม่อยากรู้
No.
ใบอะไรลูก
No.
เอ๊ะคุณยายจำไม่ได้มันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ละลูก
ต้นว่า
ที่แล้วก็มันก็หากินต่อนะครับ เลยไปประกบกับหน้าผา
อ๋อ ผาว่าคำ อ๋อเรียกต้นว่าคำ
ไปต่อครับเดี๋ยวเราไปข้างบนดีกว่า
อืม
เราไปกระโดดลอยตัวข้างบนนะครับ
เอามัน มันไปตามสิ่งเร้าคือแสงแดดนั่นเอง เด็กๆกำลังเรียนอนุบาลสาม ตรงนี้ก็เป็นบริเวณผา ผา ข้างๆอยู่ข้างๆผาว่าคำนะ ก็สามารถที่จะกระโดดลอยตัวถ่ายราวกับฟ้าได้ ตรงนี้ก็มาถ่ายลิงอ้วนนั่งเรียงกันเรียงรายกันกี่ตัวเนี่ยหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกลิงพุงพลุยเลย
อะไร
ลิงไหน
ลิงเหรอ
นี่สองคนนี้ทำเป็นลิงสิลุงชายบอกไอ้ทำท่าลิงแย่ทำไมลิงต้องชอบเกาด้วยนะ
ทำไมลิงต้องเกาอ่ะทำไมลิงต้องเกา
<laughs> พี่วันไม่ทำลิงเลย ไม่ต้องอายลูกทำตามน้องไป
ลิงลิง ลิงเหมือนลิงลูก ลิงกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาลิงอีกตัวหนึ่งไปยืน ทำท่าลิงเจี๊ยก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 เอาไป นี่ลิงอ้วนนะลิงพุงพุ้ยเลยนะ ลิงอีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งฟังไม่ทันว่าคือผาอะไร คือยังไง แต่ว่ามันเป็นช่องแคบ นะถ้าเวลามากกว่านี้ก็อาจจะนั่งปีนกันอยู่ตรงนี้ แบบถ่ายรูปน่าจะสวย เพราะมันเป็นทาง ทางตรงเข้าไป เวลาเดินป่าก็ต้องรู้บ้างว่า ต้นไม้ต้นนี้คืออะไร เนี่ย นี่คือหมามุ้ย ใครไปโดนก็คันยิกๆเลย ต้องระวังด้วย
ไหนหมามุ้ย
เนี่ยสีม่วงนี่คือดอกหมามุ้ยนั่นเอง
ดอกหมามุ้ย
ลุงชายบอกระวังนะเด็กๆ ระวังชน คันแน่ พอเข้าบริเวณลานหินปุ่มเนี่ย ก็จะเห็นหินปุ่มประปรายนะข้างหน้า
หรือป๊อปเปอร์ฮ่องกงนั่นเอง
ก็ต้นไม้ก็มันก็แห้งอ่ะ ไม่มีน้ำนะ แต่พอฝนตกมันก็เขียวเหมือนเดิม ตรงนี้ก็เริ่มมีร่องแล้ว หินแยกก็ต้องระวังนะ ตกลงไปก็เจ็บ เจ็บเลย มีช่องเย็น เขาเขียนช่องเย็น ตกไปก็หนาวสิคะ ทางเดินก็เริ่มก็ต้องระวังขึ้นแล้ว เพราะว่ามันปูดขึ้นมาเห็นชัดเลย ส่วนหินแยกตรงเนี้ย ตรงนี้มันแยกกว้างนะ ก็คือเป็นหิน หินเหมือนช้างนะ รูปทรงเหมือนช้างเลย ในสมัยก่อนก็คือมีทหารลาดตระเวนก็มานอนตรงเนี้ย ทหารที่เป็นสหายอะนะ เขาก็นอนในนี้ก็คือ คอยซุ่มดูว่ามี ใครมารุกรานเราหรือเปล่า ตรงลานหินปุ่มก็จะมีหินแยกด้วยนะ มันแยกกัน เขาก็มีสะพานให้เดินข้าม แล้วก็เดิน มองไปอ่ะ เดินไปตรงสะพานไม้แล้วก็เดินข้ามไป อย่าข้ามเองนะ เดี๋ยวพลาดนะ เดินบนสะพานดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นร่อง เป็นหินแยกเหมือนกัน ก็ต้องเดินแบบระมัดระวังอย่างมากนะ ปุ่มเนี่ยสูงเลย ปุ่มแต่ละปุ่ม ลุงชายบอกว่าสมัยก่อนนะตรงเนี้ย ก็คือเหมือนกับเป็นที่พักฟื้นของคนป่วยอะนะ เพราะว่าอากาศดีลมเย็นสบายอย่างเงี้ย โรง โรงพยาบาลรัฐใกล้ๆแถวเนี้ย เขาก็พาคนป่วยมาแถวนี้ อันนี้อะไร ดอกไม้กระดาษ มีเป็นทุ่งเลยอยู่ระหว่างทาง ทางกลับไปอุทยาน ตอนแรกก็นึกว่าเป็นดอกไม้ปลอมนะ แต่จริงๆก็คือดอกไม้จริงๆนั่นเอง เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันของจริง ไม่เชื่อว่าของจริงแล้วกัน
กบกบอะ
นี่คือหินคางคก
หนึ่งตัว
คางคกสองตัว
ตัวไหนนะ สองตัวก็บอกเจอสองสองตัว
มองให้เป็นคางคกกันนะคะเนี่ยเริ่มปากตาปากนะตะปุ่มตะป่ำเป็นหินคางคก
นี่ไงปากกบ ตากบกิโลเหรอ
ที่นี่มีหินกบเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน มันอยู่ตรงทางเข้านั่นแหละ
ไม่บอกไม่รู้เขาไม่ได้มองด้วย
นี่ก็เดินผ่านป่านะ บอกป่านี้ก็อาจจะมีพวกหมีควาย มีหมูป่า ถ้าเจอหมีควายให้หนีนะ ไม่ต้องยืนให้มันมาเชยชมเรา เราให้เราหนีไว้ก่อน เดินไปจากมันให้ไวที่สุด แต่ตอนกลางวันอย่างเงี้ยไม่น่าจะมี เพราะว่าเขาก็มันก็คงจะชินแล้วแหละเห็นมนุษย์จน โอ้หลบดีกว่า ค่อยออกหากินตอนกลางคืน
<laughs> นั่งได้
ตะกี้แม่ทำแบบทำไมยายดู
สู้สู้
ยายตะกี้แม่ทำอย่างนี้
เออ
อย่างเงี้ย
จ้าจ้าเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะ ยายดู
เออ
ถอดแมสได้เหรอ
ได้
เดินมาสองโลกว่าละ
ก็ถอดตอนคนไม่อยู่เนี่ยไม่มีคน
เริ่มเหนื่อย
พอคนมาก็ใส่
เริ่มโอ้โห นี่ก็เห็นเนินเราสู้ ใช่เราต้องสู้ สู้ไป ให้ถึงลานจอดรถให้ได
รอกันรอกันรอ้กัน
เริ่มเหนื่อยแล้วไม่ไหว ลูกๆก็เริ่มให้เริ่มขี่หลังพ่อละ ไม่ไหวแล้ว พ่ออุ้ม พ่ออุ้ม
เรือดำน้ำ
ของลุงตู่
จริงเหรอ
เขาบอกว่าของลุง
อ๋อลุงตู่อ๋อใช่ใช่เขายังไม่ซื้อเลยลูก
เขาบอกว่าของ
โอเคของลุงตู่ลุงตู่มาซ่อนที่นี่นี่เอง อยู่บนเขา รอน้ำมาอีกรอบ
ไม่ว่าต้องต้องน่ากลัว
ผานาคราชมีสองเสียน เขาบอกว่าเป็นการกัดกร่อนและผุพัง แล้วก็ เราก็มองเดี๋ยวมันเป็นลายอะไร อยู่ข้างๆเรือดำน้ำเลยนะอยู่ตรง เข้ามาก็เจออะ แต่เมื่อกี้ เราสวนออกมา ต้นอะไรไปดูกัน ก้อนหินซ้อนกัน ที่นี่ก็มี อะไรนะ การบิน เอาไป ที่นี่มีทั้งจานบินทั้ง เรือดำน้ำ ไปดูหัวใจทางนี้กัน
มาเขาไม่ใช่หัวใจให้พี่เขาถ่ายรูปให้อ่ะ
หัวใจ
ไหนหัวใจ อ๋อเอียงทางนี้ อ๋อค่ะ
นี่นะ
อ่ะน้องทำลูก
ค้ำก็ได้ค้ำหน้าผาก็ได้เออ
อะบับ
กบเต้เต้
หินวางอยู่บนหินอีกแล้ว
กบเต้เต้
ธรรมชาติสรรสร้าง ผาหินกับ
ใช่ กบเต้เต้อบอบ
อ่ะเอาบับ
ตุ๊บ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 
หินหล่นได้ด้วยนึกว่าจะอยู่ไปเรื่อยๆ
พอใกล้ถึงลานจอดรถแล้วก็โอ้โหเหนื่อยมากเลย มันขึ้นเนินนะนะตรงนี้ นี่รีบมาเลยนะหินเริ่มหล่นแล้ว แต่ว่าคงใช้เวลาอีกนาน
โอเค
ก็หล่นไปตามกาลเวลานะ
ถึงแล้ว <laughs> ตรงข้ามกันแล้ว
หินปูน
อ่าแล้วก็เดินมาถ่ายค่ะ
เนี่ยผาชูธงอยู่บนนู้น bye bye เลย
อ่าลงเรือไปแล้ว
สวยมากเลย สนุกมากเลย มีพี่ไกด์นำทาง
ขอบคุณค่ะ
โอเคจะถึงแล
โชคดี้ค่ะ
ว ไปที่อื่นต่อกันนะ
เอาไปเอาไปที่
ดอกซากุระที่นี่เต่งตึงมากสวยดี
เฮ้ยไปเหยียบนี้ไปใส่ตรงดินลูกเดี๋ยวมันจะได้ไปเกิดใหม่ มันไปใส่ตรงดินตรงนั้น